เช้าๆแบบนี้ตื่นมาเราก็ต้องแปรงฟันสิครับ แต่ว่ายาสีฟันที่เบบินใช้ต้องไม่ธรรมดา เบบินใช้ ตึ้ง Sparkle Sparkle Natural Triple White Toothpaste สาม White White Silica White Half White เอส ที พี พี Plus Brother Rack นะฮะ ผสม xylitol clove oil Peppermint White Half ช่วงนี้ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นแล้วก็ฟันขาวนะฮะ อันนี้ใช้มาจะหมดหลอดแล้ว แต่ว่าบินไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวนะฮะ มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งซื้อมาล่าสุดเลยก็คือ อุ๊ย กลับด้าน ก็คือ Colgate Optic White Active Oxygen Whitening Aromatic Menthol นะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้ขาวขึ้นภายใน สาม วันนะฮะ ซึ่งขาวไหมฮะ ก็จะได้ยิ้มสวยฟันขาวแบบเบบินนะฮะ แต่กว่าจะฟันขาวเนี่ย เราก็จะต้องไปขูดหินปูนทุกๆ หก เดือนนะฮะ เพื่ออาตรวจสอบฟันนะครับ แล้วก็ check up ขูดหินปูน แล้วก็ทำลายคราบพลัคที่มันติดอยู่ทำฟันเรานะฮะ กับการกินชากาแฟเนี่ยมันทำให้ฟันเราเหลืองเราขาวนะฮะ เราไม่ฟันเหลืองแล้วก็ไม่ขาวนะฮะ ยังไงก็ต้องใช้ ตัวช่วยคือไปขูดหินปูนแล้วก็มาใช้ยาสีฟัน ซึ่งอย่างอย่างที่บอกว่า Sparkle เนี่ยใช้มาจะหมดหลอดแล้ว แล้วก็ตัว Colgate Optic White เนี่ย เวลาใช้ไปนะฮะ คือใช้ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกดีกับมันเลย เพราะว่าใช้ไปเนี่ยมันเหมือนแบบ เออเหมือนเป็นการขัดฟันเราเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นระบบสุญญากาศ พอมันโดนกับฟันเราโดนน้ำแล้วพอขัดกับฟันเรามันจะดังเอียดเอียดนิดนึงนะฮะ เหมือนกับสุญญากาศแล้วก็มาโดนอากาศมันทำให้ฟันเราเนี่ยขาวขึ้น ใครอยากจะฟันขาวแบบเบบินเนี่ยก็ไปลองดูนะฮะ แต่จะว่ามันจะไม่ขาวมากเหมือนกับคนที่เขาไปแปะฟันหรือครอบฟันทำวีเนียร์ต่างๆนะฮะ แต่มันก็จะขาวขึ้นในระดับหนึ่งในเป็นฟันแท้ของเราเนี่ย มันก็จะไม่ได้เหลือง สะอาดใสแบบนี้นะฮะ ก็ไปลองดูนะฮะ แต่ว่าจะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวจะลองรีวิวแบบยิ้มแบบมิสแกรนดูแล้วกัน มิสแกรนก็ต้องยิ้มแบบ ยิ้มแบบเมาแมวนิดนึงนะฮะ ก็ยิ้มแบบเบียบิน แล้วก็ยิ้มแบบอิงฟ้าวราหะ อ่าโอเค อยากฟันขาวอยากลองดูก็ลองใช้ก่อนนะไม่เสียหาย ก็ตรงนี้ก็มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ Colgate Optic White ก็จะมี สอง สูตร สูตรขาวภายใน สาม วันกับสูตรขาวภายใน เจ็ด วัน ซึ่งราคามันก็จะแตกต่างกันนะฮะ แต่ถ้าตัว Sparkle เนี่ยถ้าอยากจะทำให้มันฟันขาวเนี่ย แนะนำตัวที่เป็นสีน้ำเงินทั้งหลอดนะฮะ แต่ว่าเบมินใช้ช่วงนี้ก็ใช้ช่วงนี้ไอตัวที่มันมีเปปเปอร์มินต์นะครับ กลิ่นปากจะได้หอมสดชื่นนะครับ ไป เอ้า